ขอความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวย แห่งวัดโฆสิตาราม สำหรับรายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ขอนำเสนอ ตะกรุดหลวงพ่อกวย ชุตินทโร ที่ ท่านได้เห็นอยู่นี้ เป็นตะกรุดหลวงพ่อกวย ที่มีรูปหลวงพ่อกวย ติดอยู่กับตะกรุด ลักษณะ รูปจะเป็นรูปเก่าสมัยท่านยังหนุ่มๆอยู่ แล้วก็การถักตะกรุดจะถักด้านหัวและด้านท้ายเว้นตรงรูปเอาไว้ ลายการถักจะเป็นลักษณะเป็นเกลียว นะแล้วก็ เมื่อถักเสร็จแล้วจะไม่มีการลงรักปิดทอง แต่ จะนำเอา ผงพุทธคุณ หรือ เกสรดอกไม้ต่างๆมาผสมกับ น้ำมันตังอิ้ว แล้วผสมให้เหนียวแล้วเอามาเคลือบหรือเอามาทา ทับกับ เชือก ที่ได้ถักเอาไว้ เชือกที่ถักนี้ เป็นเชือกเขาเรียกว่าด้ายดิบหรือว่าเชือกเปอร์เซ็นต์นะครับ ลักษณะเชือกตรงนี้นะเป็นเบอร์ 80นะ ที่ มีลักษณะเป็นเชือกที่มีขน อยู่ในเส้นด้ายนะจะไม่ใช่ลักษณะของเชือกว่าวนะ ที่เขาเอามาชักว่าวกันใน สมัยก่อนนะแต่อันนี้เป็นลักษณะของ เชือกเปอร์เซ็นต์นะนี่ก็คือ อีกองค์หนึ่งส่วน อีกดอกหนึ่งก็จะมี ลักษณะเหมือนกัน ก็คือถักเชือกด้านหัวด้านท้าย แล้วก็มีรูปหลวงพ่ออยู่ตรงกลางแต่ว่ารูปหลวงพ่อนี้ ตะกรุดทั้งสองดอกจะไม่ เหมือนกันนะถ่ายคนละที่ นะถ่ายคนละเวลา ดังนั้นนะตะกรุดทั้งสองดอกนี้ ก็จะมีรูปหลวงพ่อแต่รูปหลวงพ่อนั้น ไม่เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นก็ ขอให้ทุกคนทุกท่าน ลูกศิษย์ลูกหาจงมีความสุขความเจริญ และปฏิบัติตามคำสั่งสอน ของหลวงพ่อไป ด้วยการ สร้างทำความดีละบาปทำบุญทำจิตให้ผ่องใส นั่งสมาธิภาวนาไป เรื่อยๆจะได้พบความสุขความเจริญทุกคนทุกท่านเทอญ